และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆทุกคนนี้นะครับมันคือกระจกบวกกับนาฬิกาบวกกับนาฬิกาปลุกบวกกับวิทยุบวกกับที่ชาร์จแบตโทรศัพท์บวกกับเทอร์โมมิเตอร์บวกกับที่วัดความชื้นที่สำคัญมีโปรเจคเตอร์ฉายขึ้นกำแพงขึ้นอากาศได้โอ้ยบ้าไปแล้วคือเจ้าสิ่งเนี้ยมันรวมทุกเทคโนโลยีที่เขาพอจะคิดออกเอามาใส่ไว้ในตัวเดียวเลยครับผมเลยไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อมันว่าอะไรครับเออกระจกนาฬิกาปลุกโปรเจคเตอร์เออเออไม่รู้อ่ะเพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆช่วยกันคิดชื่อให้ผมแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าต้องเรียกมันว่าอะไรเนี่ยก็เรียกได้ว่าแท่นอเนกประสงค์แล้วกันอ่ะเอางี้อ่ะนี่ครับแท่นอเนกประสงค์ครับ
ฮ่าฮ่า Infinity
ใช่นะครับเจ้าของสิ่งนี้นะครับมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายจนมากเกินไปซะด้วยซ้ำครับตัวนี้ผมต้องขออนุญาตแกะกล่องออกมาก่อนนะครับเพราะปกติผมจะไม่ค่อยแกะกล่องใช่ไหมค่อยแกะเพราะเพื่อนๆในกล้องใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้ผมชงนสงสัยมากแล้วผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรมันต้องใช้ยังไงผมไม่ต้องแกะมาดูก่อนไม่งั้นผมคงอธิบายเพื่อนๆไม่ถูกครับซึ่งพอผมแกะออกมาดูแล้วก็ยังงงเหมือนเดิมครับคือมันทำอะไรได้เยอะแยะมากมายขนาดนั้นเลยเหรอแค่ตัวเล็กๆแค่นี้นะครับแต่หลักๆแล้วอ่ะมันคือนาฬิกาเอาง่ายๆนะเราใช้เป็นนาฬิกากับนาฬิกาปลุกส่วนฟังก์ชันเสริมอื่นต่างๆอ่ะเป็นลูกเล่นครับซึ่งเรื่องที่ผมดูรายละเอียดสินค้าตอนที่ซื้อมานะมันเฟี้ยวนะมันสามารถบอกนาฬิกาเป็นแบบฉายขึ้นนะเป็นจอโปรเจคเตอร์เป็นแบบตัวเลขอยู่กลางอากาศนึกออกไหมไม่รู้กลางอากาศหรือติดกำแพงนะไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องลองดูนะครับเพราะไงผมแกะออกมาจากกล่องก็จริงครับแต่ยังไม่ได้แกะที่ติดด้านหน้าออกหรือว่าตัวที่ใส่ฐานออกเลยครับยังใหม่เยี่ยมออกยังไม่เคยเปิดใช้เลยครับค่อยมาเปิดใช้พร้อมกันครับจำลองสถานการณ์ว่าเพื่อนๆซื้อไปแล้วเริ่มใช้ครั้งแรกอย่างนั้นเลยนะครับแต่ให้รู้แล้วกันนะครับว่าเจ้าแท่งอเนกประสงค์เนี่ยมันทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยครับอ่ะมาอันดับแรกเรามาดูใกล้ๆผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับดูรอบๆตัวว่ามันมีอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับมาอ่ะอันดับแรกสุดให้ดูที่สินค้าก่อนเลยละกันนะครับนี่ครับซื้อมาอยู่ที่ราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับก็เราดูราคาก่อนเดี๋ยวเรามาดูในรีวิวกันว่ามันคุ้มค่ากับห้าร้อยที่เราเสียไปหรือเปล่านะครับมาอันดับแรกดูที่กล่องกันเลยครับตอนนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่าคล้ายๆกับตัวหูฟังแมวนั่นนะครับก็คือมันไม่มียี่ห้อครับ นี่ครับผมวนหาหลายรอบทั้งกล่องแล้วไม่มีตรงไหนบอกยี่ห้อเลยครับบอกแต่ชื่อรุ่นอย่างเดียวครับมันคือรุ่น อี เอ็น แปดแปดสองเจ็ด นะครับผมต้องเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าครับวันนี้ผมจะมารีวิว อี เอ็น แปดแปดสองเจ็ด นี่เหรอ <laughs> เอาแท่นอเนกประสงค์กันแหละดีแล้วนะครับมาพอเราซื้อมาหนึ่งกล่องนะครับนี่ครับซื้อมาหนึ่งกล่องปุ้มแกะกล่องมาเป็นอย่างนี้นะครับอ่านี่มีเท่านี้ก็จะมีตัวแท่นอเนกประสงค์นี้มีตัวแบบสายชาร์จอันนี้คือสายชาร์จนะเป็นหัวเสียบชาร์จนะครับแล้วก็คู่มือครับอ่ะมาเราดูรอบตัวแท่นของเรานี้กันก่อนละกันนะครับด้านหน้าเป็นกระจกครับซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่ได้แกะแกะเลยก็ได้เนาะจะได้ดูอ่ะ นี่ นี่มันมีซีลป้องกันไว้อยู่ครับมึบนี่โอ้โหว้าวเฮ้ยแกนี่กระจกใสมากเลยอ่ะนี่ เฮ้ย เฮ้ยคือสามารถส่องเป็นกระจกได้เลยอ่ะโอ้โห เงาวับวิ่งวับวิ่งวับเลยนะครับเนี่ยอ้าวเฮ้ยดูรอบตัวครับเราด้านหลังนะอืออ่านี่ด้านหลังโอเคไม่เงาไม่สะท้อนแสงแล้วอ่านี่ครับเฮ้ยมีลำโพงด้วยอ่ะมันต้องพูดได้แน่เลยครับมีลำโพงมีช่องเสียบ ยู เอส บี และตัวนี้ช่องใส่แบตเตอรี่ครับเห็นไหมบอกแล้วยังไม่ได้ใช้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยแกะตอนเดี๋ยวค่อยแกะตอนที่เริ่มใช้แล้วกันนะแล้วก็ตัวนี้ช่องเสียบไฟชาร์จเข้านะครับด้านหลังก็เป็นสายวิทยุที่บอกนะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวควบคุมต่างๆนะครับใช้การกดนะอ๋อใช้การกดนะอ่ามีอะไรบ้างดูซินี่นะครับก็จะมีลงขึ้นอันนี้เป็นรูปโปรเจคเตอร์ใช่ลืมบอกไปนี่มีมีโปรเจคเตอร์ครับตรงนี้คือตัวฉายโปรเจคเตอร์ซึ่งมันจะฉายออกไปนี่สามารถปรับได้ครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันฉายแบบฉายขึ้นอากาศหรือว่าต้องฉายเข้ากำแพงนะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับอ่ะเรามาดูรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้มีลูกไฟไม่แน่ใจน่าจะเป็นแบบบอกการทำงานบ้างว่าเปิดปิดเครื่องอะไรเงี้ย อันนี้ลงอันนี้ขึ้นกับโปรเจคเตอร์อันนี้วิทยุกับ sleep อันนี้หลับกับไฟเหรอเป็นไฟเป็นไฟฉายกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออไม่รู้เหมือนกันอันนี้ตั้งค่าน่าจะตั้งนานตั้งเวลาอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ volume ครับเพิ่มลดเสียงเนาะแล้วก็ เอ แอล alarm ครับอ่ะนี่มีประมาณนี้ครับแล้วก็ที่ตัวถังนี้ก็เป็นแบบวางโทรทัศน์ปรับได้ไหมอ๋อปรับไม่ได้ครับโอ้จะไปหักนะอ่าโอเครอบๆตัวมันมีดังนี้ครับทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรเรามาลองเปิดใช้ดูเลยดีกว่านะครับมาในการเปิดใช้นะผมรู้สึกว่ามันสามารถใช้ได้สองแบบนี่ เป็นแบบใช้ถ่านไฟฉายตรงนี้ก็สามารถเสียบกับไฟบ้านได้นะอันนี้เดี๋ยวผมลองไม่ใช้แบตเตอรี่นะลองแบบเสียบกับไฟบ้านดูก่อนนะจะได้ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับอ่ะเมื่อเราเสียบกับไฟบ้านนะครับ ปึ๊บ อ่าติดเลยใช่ครับแสดงว่าเราก็สามารถใช้ไฟบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ถ่านก็ได้นะหรือใช้ถ่านก็ได้แล้วแต่ครับเพื่อไร้สายนะอ่ะตรงนี้มันก็จะเป็นเวลาครับตอนนี้คือเป็นนาฬิกาบอกเวลาอยู่แต่ได้เป็นกระจกอยู่ดีนะมันก็ยังสามารถมองเห็นและสามารถใช้ส่องกระจกได้ดูได้ว่าหน้าเราเลอะอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมตั้งให้สมจริงก่อนแล้วกันนะตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ยอ่าอันนี้กดเซตค้างไว้ครับมันจะเป็นน่าจะเลือกตั้งเวลาได้นะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละกดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะปุ๊บแล้วก็ตั้งเวลาอ่านี่ครับก็กด ไปเลยสิบโมง อืมเลือกกดเซตเพื่อไปต่อไปอ่าโอเคตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งพอดี โอเคกดเซตปั๊บเรียบร้อยนี่ครับเยี่ยมเซตจบแค่ตั้งค่าก็งงแล้วครับอ่ะการตั้งเวลานะครับกดเซตนี่คำว่าเซตนี่ตัวบนกดค้างไว้ปุ๊บมันจะกระพริบแล้วก็ปรับปรับแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับก็คือเพิ่งแกะใช้ครั้งแรกเหมือนกันไงก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรก็ต้องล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 องเล่นดูนะครับเดี๋ยวก็ประมาณนี้ส่วนมากมันปุ่มมันมีมากก็ไม่กดทีเดียวก็กดค้างสองอย่างนะครับลองเล่นดูไม่เสียหายของเรานะครับมาคราวนี้เรามาดูครับตรงตัวที่หน้าจอของเขานะครับบอกเวลาบอกอุณหภูมิและบอกความชื้นครับซึ่งผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องความชื้นนะว่าความชื้นเท่าไหร่มันดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับตอนนี้สิบโมงครึ่งอุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศาครับเพราะผมเปิดแอร์ที่ยี่สิบห้าครับแล้วเพิ่งปิดไปอ่ะตอนนี้ขึ้นยี่สิบแปดแล้ว ถ้าไปข้างนอกน่าจะร้อนน่าดูนะอ่าก็บอกอุณหภูมิตามจริงณตอนนี้ในห้องนี้นะครับแล้วก็ความชื้นครับเจ็ดสิบสี่ครับผมไม่มีความรู้เรื่องความชื้นนะครับผมไม่รู้ว่าความชื้นต้องเป็นเท่าไหร่และแบบนี้เจ็ดสิบสี่ดีหรือไม่ดีครับผมไม่ได้คนซีเรียสเรื่องนี้ครับแต่ก็ไม่ได้อาจจะมีคนซีเรียสว่าแบบเฮ้ยฉันต้องอยู่ในห้องที่มีความชื้นแค่ห้าสิบเท่านั้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้เลยนะครับแต่ก็คือมันมีบอกให้นั่นแหละครับอ่ะทีนี้มาลองฟังวิทยุกันดีกว่าครับกดด้านบนนี้ครับคำว่า radio นี่ครับตัวนี้ครับตัวที่สามกดปุ๊บอ่ะวิทยุแล้วก็จะมีเสาวิทยุให้ตรงนี้ครับแล้วก็ยื่นไปตรงที่จะรับสัญญาณได้ดีนะครับแต่คือผมไม่ได้อยู่กรุงเทพมันค่อนข้างยากส่วนมากฟังได้แต่ เอ เอ็ม อยู่ต่างจังหวัดนะไกลหน่อยไม่ได้อยู่ในเมืองด้วยนะครับอ่าตรงนั้นก็เรียกพื้นฐานเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็มาดูตัวนี้ครับโปรเจคเตอร์ครับผมว่าตรงเนี้ยเป็นตัวที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับเนี่ยมันก็จะสามารถแบบปรับได้เห็นไหม จึ๊กจึ๊กจึ๊กได้ครับให้ดูหน้ากล่องก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับคือท่านว่ายิงขึ้นกลางอากาศเลยเหรอจริงเหรอกลางอากาศเลยเหรออ่าน่าสนใจครับเราลองมาใช้ดูกันดีกว่านะครับในการเปิดโปรเจคเตอร์นะครับกดนี่รูปที่ตัวที่สองนี่นะครับที่มันจะเป็นรูปโปรเจคเตอร์เนี่ยครับกดแล้วมันจะมีไฟสีแดงขึ้นนี่ดูครับ เห็นไหมคือตรงเนี้ยมันส่องขึ้นไปแล้วกดอีกทีนึงมันจะเบาลงกดอีกทีดับอ่านะฮะนี่กดแล้วมันส่องขึ้นไปแล้วเห็นไหมนี่ตรงนี้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะรูปขึ้นภาพตรงไหนยังไงนะเดี๋ยวผมต้องลองปิดไฟแล้วลองหามุมดูแล้วกันนะครับอ่ามาอ่ามืดเลย ไหนอะไม่เห็นขึ้นเลย อ่ามันน่าจะต้องแบบไปยิงโดนกับอะไรสักอย่างแน่ๆเลยครับถ้างั้นผมเอา นี่แล้วกันหลังโซฟาแล้วกันนี่มันคลิปรีวิวหรือคลิปทดลองใช้สินค้าเนี่ยฮะ <laughs> เหมือนกันลองใช้มากเลยนะครับเนี่ยอ่ะเราต่อเข้าไป อ่าเฮ้ยโอ้โหว้าวเห็นไหมก็คือมันจะยิงเวลาขึ้นไปนั่นนะเห็นไหมครับโอ้โห เฮ้ย แจ๋วครับอย่างนี้ถ้าเรายิงไฟตรงนี้เราปิดหน้าจอนี้ได้ไหมนะ ได้ yes ก็คือเราสามารถปิดหน้าจอนี้แล้วก็เอาเป็นนาฬิกาโชว์อยู่ที่ผนังห้องหรืออะไรก็ว่าไปครับเฮ้ยเฟี้ยวครับเฮ้ยมันดีตรงนี้แหละครับอ่าแล้วมาในภาพดูว่าเรานอนนะครับนอนแล้วเราปิดไฟมืดตึ๊บเลยแล้วเราเปิดไว้อย่างเงี้ยพอเราตื่นเช้ามาอ้าเราก็สามารถมองบนเพดานฮะตอนนี้สิบโมงแล้วสายแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเฮ้ยดีอ่ะมันคือดีมากครับว้าว เยี่ยมเฮ้ยชอบมากตรงนี้ครับโปรเจคเตอร์นี้วู้ตรงนี้แจ่มแววแมวมากครับแต่ถ้าเราอยากดูนาฬิกาหรือดูอย่างอื่นเต็มๆที่เดิมตรงนี้ก็กดได้ครับกดกดดูแจ๋วครับโอ้โห ตรงนี้ไม่แน่ใจนะต้องปิดไฟมืดป่ะถ้าผมเปิดไฟหมดจะมองเห็นไหม อ่าก็ยังเห็นอยู่แต่จางมากนะครับอ่าโอเคถือว่าได้นะเยี่ยมปิดโปรเจคเตอร์ปั๊บ อืม อ๋อเออใช่มันปรับแสงได้ด้วยนี่ครับแสงแรงแสงกลางแล้วก็ดับนะครับโอ้เย่เยี่ยมว้าวตื่นตาตื่นใจมากผมไม่เคยมีอะไรที่มันดูล้ำสมัยแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ <laughs> ผมนี่ไม่กล้าจับหน้าจอเลยพอจับหน้าจอปุ๊บเป็นลายนิ้วมือเลยดูดิ อ่ะ <laughs> นี่เราขโมยลายนิ้วมือได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยถ้าเรามาจับไว้อย่างนี้มีคนมาแฮกข้อมูลเราอะไรอย่างนี้นะครับเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะจริงๆนะผมตื่นเต้นนะผมรู้สึกว่ามันเป็นของอะไรที่ล้ำสมัยมันดูแบบเวอร์ดีมันดูแบบอเนกประสงค์ดูทำอะไรได้หลายอย่างมากเกินไปเกินกว่าที่จะเป็นแค่นาฬิกาธรรมดานะครับชอบชอบส่วนตัวชอบครับเป็นนาฬิกาก็ได้ตั้งปลุกก็ได้เป็นเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิวัดความชื้นฉายโปรเจคเตอร์ขึ้นข้างบนได้เงี้ยเฟี้ยวตรงนี้นี่แหละครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะใช้เลยครับเอาแบบนอนแล้วก็ฉายโปรเจคเตอร์เนี่ยขึ้นบนเพดานอ่าตื่นเช้ามาดูเวลาเออตีห้าเองหลับต่ออะไรอย่างนี้นะครับเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้ใช่ลืมบอกครับด้านหลังที่มีสายเสียบ ยู เอส บี เนี่ยถ้าเกิดตัวนี้เราต่อกับไฟบ้านเราสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์เราได้ครับเอาโทรศัพท์มาจิ้มต่อเข้าตรงนี้ได้เลยว้ามันดีตรงนี้นี่แหละครับเพราะทุกวันนี้สมาร์ทโฟนมันคือปัจจัยที่หกครับทุกคนต้องมีครับแบตมือถือต้องห้ามขาดเด็ดขาดครับตัวนี้ชาร์จแบตได้ด้วยเดียสุดติ่งกระดิ่งแมวมากเลยครับเย้ นี่นะครับคือของสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับเอานี่ไปเลยครับลิงก์ครับราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับสั่งจาก Banggood นะครับเดี๋ยวนี้สั่ง Banggood เหมือนสั่งในเมืองไทยเลยสั่งปุ๊บของส่งถึงบ้านปั๊บอาจจะใช้เวลามากกว่าสั่งในประเทศหน่อยนึงนะครับเพราะมันเป็นของจากต่างประเทศแต่ก็ไม่ได้นานเกินไปและที่สำคัญมีของให้เลือกเยอะแถมราคาดีนี่แหละครับผมถึงชอบสั่งของจาก Banggood เพราะอย่างนี้นั่นแหละครับ อย่าลืมนะครับอยากซื้อลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะจ๊ะอ๋อตรงนี้ครับตัวโปรเจคเตอร์ถ้าเกิดเขาสามารถประยุกต์ให้สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเราแล้วฉายเป็นโปรเจคเตอร์เป็นหนังเป็นอะไรออกมาได้อย่างนี้อีกจะ จะเป็นการอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับผมว่าอนาคตจะมีคนคิดแบบนั้นขึ้นมาได้นะอยากเห็นมากๆเลยนะครับโอเคครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเวลาผมมีของใหม่มาแนะนำเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเพื่อนๆจะได้เป็นคนแรกๆในโลกที่รู้จักของใหม่ๆของเฟี้ยวๆของเท่ๆของเทพๆนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปนอนดูโปรเจคเตอร์ให้สบายใจดีกว่าชอบชอบชอบปลื้มรักเลยตัวนี้ครับอืมว้าโอเคไปครับสวัสดีครับ ไปละ <laughs>